รถถัง T-84 Oplot-T เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่มีความล้ำสมัยจากประเทศยูเครน ซึ่งกองทัพบกไทยได้จัดหามาเพื่อเสริมกำลังรบให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะมีจำนวนไม่มากแต่ Oplot-T ก็ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการพัฒนากองทัพไทยในยุคใหม่ รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาโดยต่อยอดจากรถถังตระกูล T-80 และ T-64 ของสหภาพโซเวียต แต่ได้รับการปรับปรุงเทคโนโลยีและระบบอาวุธให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น จุดเด่นของ Oplot-T คือปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิดได้ ทั้งเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่ทำให้การยิงมีความรวดเร็วและต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีเกราะปฏิกิริยาแบบ ERA ที่ช่วยเพิ่มการป้องกันจากจรวดต่อต้านรถถังยุคใหม่ รวมถึงระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย สามารถตรวจจับและเล็งเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน สำหรับประเทศไทยรถถัง Oplot-T ได้ถูกนำเข้ามาใช้งานราวปี 2554 เพื่อเสริมศักยภาพของกองพลทหารม้า แม้ว่าจะมีอุปสรรคในด้านการส่งมอบและการบำรุงรักษา แต่ Oplot-T ก็ยังคงถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้าและช่วยสร้างสมดุลให้กับกำลังรบของกองทัพไทยได้อย่างมีนัยสำคัญ